คันนี้เราจะจัดให้เป็น Transformer นะครับ สวยมากนะครับล้อแม็ก ลายสายฟ้านะครับตัวนี้นะครับ นี้เรามาดูออฟโรดกันนะครับ ยางดอก AT นะครับ สวยมากนะครับ เป็นดอกตัวใหม่นะครับ
ใกล้ก่อนยัง
ขอบคุณเซลพี่จ๋านะครับคันนี้นะครับแต่งออฟโรดนะครับ จัดประกวดให้พี่ไก่หนึ่งคันนะครับ ท็อปเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ คาลิเปอร์สีแดงนะครับน้องสีดำ